สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครูนะคะ ครูจะเล่าเรื่องของผักกุยช่ายให้ฟังนะคะ ถ้าเราต้องการจะห่อกุยช่ายให้สวยงามเนี่ย เราจะต้องทำผักกุยช่ายของเราให้แห้งค่ะ เช่นล้างน้ำเสร็จแล้ว เราจะหั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปตากแดดค่ะ ให้ผักสลบเลยนะคะ ก่อนที่จะนำมาผัดและปรุงรส แล้วจากนั้นเราก็จะนำไปใส่กระชอนค่ะ เพื่อให้สะเด็ดน้ำแล้วจึงนำมาห่อนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือห่อสดค่ะ การห่อสดนี่ก็คือเราจะนำกุยช่ายเนี่ยนะคะ ล้างหั่นซอยแล้วเนี่ยปรุงรสเลยค่ะ ตามใจชอบของเราเลยนะคะ ให้รสจัดหน่อย จากนั้นเราก็นำแป้งไปห่อเลยค่ะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องฉีดน้ำพรมน้ำลงไปในกุยช่ายที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนนำไปนึ่งค่ะ เมื่อนึ่งเสร็จแล้วเราก็ฉีดน้ำอีกนะคะ เพื่อที่ให้กุยช่ายของเราเนี่ยนุ่ม แล้วจึงนำไปพรมด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ครูได้ทำคลิปกุยช่ายไว้ให้ได้ดูแล้วนะคะ นักเรียนเข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วพบกับครูใหม่ค่ะ ขอให้สนุกกับการทำขนมและอาหารว่างกับครูนะคะ บ๊ายบายค่ะ สู้ๆนะคะ